จะแลกคูปองนะฮะตอนนี้ท่านประหลัดนะครับ ก็ไปเคลียร์นะครับกับทางสโมสรอยู่นะครับนี่นะฮะ
ถ้าพร้อมแล้วคุณขาเจอช้างกี่ตัว
พรุ่งนี้หรือเปล่าใช่ไหม ใช่ไหมได้ยินไหม
เมื่อสักครู่นี้สองคนผ่านเข้ารอบไปแล้ว ถ้าตกรอบจะอาย
ก็คือว่าแฟนฟุตบอลชาวบุรีรัมย์ของทั้งสองทีมแชมป์ ผมขออนุญาต
แชมป์ลีกดิวิชั่นหนึ่งนะครับผม
ใบที่สองครับอภิเชษครับ
วันแรกที่เราประกาศก่อตั้งสโมสรบุรีรัมย์ของเรา ผมเคยบอกกับพี่น้องว่า ผมจะทำทุกอย่างเพื่อให้บุรีรัมย์เป็นแชมป์จนเรานับไม่ถ้วน นี่คือก้าวแรกของการเป็นแชมป์ที่จะเริ่มต้นนับไม่ถ้วนจากนี้ไปครับพี่น้อง
ห้ากับรอต่ออย่างมีความสุขตบมืออีกสักครั้งให้กับบุรีรัมย์ เอฟ ซี และบุรีรัมย์ พี เอ และเราจะเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปครับ